คุยทุกเรื่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนการเก็งกำไรพูดทุกเรื่องรวมไปถึงเศรษฐกิจกับ Uhas Podcast สวัสดีครับผู้ฟังทุกๆท่านนะครับใน EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงว่าทำไม Bitcoin ถึงมีการปรับตัวสูงขึ้นได้ขนาดนี้นะครับ สูงสุดเลยคือถ้าเอาตามมุมมองของผมนะครับเดี๋ยวผมขอเสนอแนวคิดมุมมองของตัวเองก่อนนะครับในมุมมองผมมองว่า คือโลกของเรานะครับมีการปรับเปลี่ยนไปใน ทิศทางดิจิทัลทุกๆอย่างเริ่มเป็นดิจิทัลมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสังคมไร้เงินสดนั้นทั้งรัฐบาลและก็หลายๆหน่วยงานพยายามที่จะผลักดันนะครับให้โลกของเราอยู่ในสังคมไร้เงินสด อย่างประเทศจีนนะครับเป็นประเทศแรกที่เรียกได้ว่า เป็นประเทศที่ไร้เงินสดแบบเต็มตัวก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขาแทบจะไม่ใช้เงินสดเลยเพราะว่าประเทศของเขามีการเขาเรียกว่าปลอมแปลงธนบัตรใช่ไหมครับคือมีการปลอมแปลงเงินเยอะเกินไปนะครับเขาก็เลยคิดว่าวิธีที่แก้ปัญหาได้ดีเลยก็คือการใช้เงินดิจิตอลนะครับหรือว่าใช้ การชำระเงินผ่านช่องทางดิจิตอลนะครับและตอนนี้จีนก็ทำหยวนดิจิตอลมาด้วยนะครับก็เป็นการเคลื่อนไหวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าสกุลเงินดิจิตอลมาแน่นอนครับในอนาคตแต่แค่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรเพียงแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าสกุลเงินดิจิตอลมาแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งที่สาเหตุที่ทำให้ Bitcoin ขึ้นก็คือ PayPal ครับเขาเปิดรับสกุลเงิน Bitcoin หลังจากที่มีข่าวนี้ออกมานะครับ Bitcoin ขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ การที่ Bitcoin ขึ้นมาแบบนี้มันก็แสดงให้เห็นว่า โลกเริ่มมีการเปิดรับ Bitcoin มากยิ่งขึ้นนะครับผมไม่แน่ใจว่า Bitcoin นั้นจะเป็นสกุลเงินแห่งอนาคตหรือ Bitcoin นั้นจะเป็นทองคำในอนาคตคือถ้าเป็นสกุลเงินเราก็หมายถึงการซื้อขายอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นทองคำเนี่ยเรานึกถึงทรัพย์สินที่ปลอดภัยคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเรา ดูจากในอดีตนะครับที่นานมาแล้วนะครับก็คนเฒ่าคนแก่ก็จะมีสมบัติที่ฝังไว้อยู่ในใต้ดินใช่ไหมครับแต่อันนี้เราเปลี่ยนมาเก็บสมบัติไว้ในฮาร์ดแวร์หรือว่าซอฟต์แวร์ตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ Bitcoin ก็เลยเป็นสมบัติใหม่แห่งโลกยุคดิจิตอลก็ว่าได้นะครับ ถ้าในมุมมองผมนะครับผมมองว่าคริปโตเคอเรนซีมาแน่นอนครับแต่จะเป็น Bitcoin หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ผมว่า หนึ่งในสกุลเงินในกระดานคริปโตนะครับมาแน่นอนครับคือถ้าเราสังเกตได้นะครับเราก็จะเห็นว่า ตอนที่ Bitcoin ขึ้นนะครับไม่ได้ขึ้นแต่ Bitcoin นะครับคือ ทุกๆสกุลเงินดิจิตอลนะครับคือคริปโตทุกตัวเนี่ยมันจะมีการปรับขึ้นหมดทุกตัวเลยนะครับที่อยู่ในกระดานนะครับยกเว้นแค่ XRP นะครับที่มีเรื่องทุจริตเข้ามาก็เลย ร่วงเรียกได้ว่าร่วงสวนคนอื่นนะครับคนอื่นเขาขึ้นแบบมโหฬารเลยแต่ว่าตัวเองนั้น <laughs> ร่วงมากนะครับก็นี่แหละครับเป็นอันตรายของการที่เราไม่เข้าใจนะครับถ้าเกิดว่า เรารู้แค่ว่าคริปโตจะขึ้นเราจะต้องทำความเข้าใจด้วยว่าคริปโตนั้น มีพื้นฐานอย่างไรนะครับมี backup อย่างไร แล้วเราค่อยลงทุนนะครับแต่ผมเชื่อว่าตัวคริปโตนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ดังแน่นอนในอนาคตนะครับมีการยอมรับอย่างแน่นอนในอนาคตขณะตอนนี้นะครับ Bitcoin คือ Bitcoin เรียกได้ว่าเป็น Godfather นะครับก็คือเป็นตัวแรกเรียกว่ามี Market Cap นะครับหรือว่าปริมาณการซื้อขายที่สูงที่สุด จึงทำให้ Bitcoin นั้นมักจะได้พื้นที่ในข่าวมากกว่าพวก Ethereum นะครับหรือว่าสกุลเงินดิจิตอลอื่นๆนะครับและสาเหตุหนึ่งที่ Bitcoin มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับผมก็คิดว่าส่วนหนึ่งได้อานิสงส์จากของ XRP นะครับที่ มีเรื่องราวไม่ดีมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะครับทำให้มีการย้ายกระเป๋าเงินเกิดขึ้น เมื่อมีการย้ายกระเป๋าเงินคือ นักลงทุนนะครับถ้าเกิดว่าหลายๆคนเอาเงินไว้ใน XRP ใช่ไหมครับหรือว่าซื้อ XRP เอาไว้ แต่ว่าพอมีข่าวว่าจะเอาสกุลเงินดิจิตอลนี้ออกจากกระดานเทรดบ้างทำให้สภาพคล่องของ XRP มันจะหายไปอย่างแน่นอนก็คือ XRP ที่เราถืออยู่เนี่ย มันจะขายไม่ได้อีกต่อไปเพราะว่า โบรกเกอร์ที่รับซื้อนั้นเขาจะเอาออกแล้วผมก็เลยคิดว่าหลายๆคนที่ถือ XRP อยู่เขาก็เลยรีบขายทำให้ราคามีการปรับร่วงลงเรียกได้ว่าร่วงกว่า 6-70% ภายในระยะเวลาภายใน1อาทิตย์แค่นั้นเองนะครับเรียกได้ว่า ร่วงลงเร็วมากผมเลยคิดว่ากลุ่มที่ขายออกไปคือเขาเป็นนักลงทุนนะครับเขาก็ต้องลงทุนไปเรื่อยๆนะครับเขาก็เลยเอาเงินย้ายมาอยู่ใน Bitcoin มากยิ่งขึ้นด้วยอันนี้คือ1ปัจจัยด้วยนะครับที่ทำให้ Bitcoin มีการปรับตัวสวนกับ XRP อย่างรวดเร็วนะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งนะครับผมว่าปัจจัยนี้สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือตั้งแต่โควิดเข้ามาเราก็เห็นนโยบายของแต่ละประเทศนะครับมีการอัดฉีดเงินมหาศาลมีการปั๊มธนบัตรแบบเป็นว่าเล่นเลย ทำให้มูลค่าของธนบัตรนะครับแม้ตอนนี้มันอาจจะ ยังมีค่าอยู่ มันอาจจะยังเขาเรียกว่าไม่ได้ส่งผลมากแต่มันจะส่งผลกับจิตวิทยาของ ผู้คนทั่วไป คือยิ่งมีการปั๊มธนบัตรมากเท่าไหร่ถ้าตามหลักเศรษฐศาสตร์มันก็ยิ่งทำให้ มูลค่าของเงินนั้นมันอ่อนค่าลงมากเท่านั้น ผมเลยคิดว่านี่ก็เป็นปัจจัยหลักเช่นเดียวกัน คือถ้าเราสังเกตจากกรณีตัวอย่างจากประเทศเวเนซุเอลานะครับเราก็เห็นได้ว่าการปั๊มธนบัตรนั้นมันส่งผลแย่มากๆเลยนะครับ ยิ่งปั๊มมากเท่าไหร่ ยิ่งแย่มากเท่านั้นทำให้หลายคนเริ่มไม่เชื่อว่าสกุลเงินกระดาษที่เขาฝากอยู่ในบัญชีธนาคารที่เขาเก็บอยู่ในธนาคารนั้น มันจะลดค่าลงไปอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เงินจะเฟ้ออีกเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆนะครับ Bitcoin นั้นเป็นเหมือนทรัพย์สินที่ผมได้กล่าวไปว่า Bitcoin นั้นอาจจะเป็นเหมือนทองคำก็ได้ เลยทำให้หลายๆคนเลือกที่จะโยกเงินมาใส่ใน Bitcoin มากกว่านะครับ แล้วถ้ามองในราคาปัจจุบันนะครับ ราคาทองคำแทบไม่มีการขยับ นั่นก็อาจจะหมายความว่าคนอาจจะเชื่อ Bitcoin มากกว่าทองคำก็ว่าได้ และยิ่งมีเว็บต่างๆนะครับ เว็บใหญ่ระดับโลกนะครับ เว็บ 18 บวกอย่าง Pornhub ก็มีการรับชำระเงินด้วย Bitcoin PayPal รับชำระเงินด้วย Bitcoin อันนี้เป็นเพียงแค่เว็บหลักๆนะครับที่รับตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลยนะครับว่าถ้าเกิดทั่วโลกนะครับทุกเว็บอีคอมเมิร์ซใหญ่ๆเนี่ยรับสกุลเงิน Bitcoin หรือว่าแอป Delivery รับสกุลเงิน Bitcoin เนี่ยผมเชื่อว่าราคาน่าจะยังไปได้ไกลกว่านี้อีกนะครับ อย่าง Lazada Grab Uber หรือว่า Gojek นะครับถ้าเกิดรับ Bitcoin ขึ้นมา ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งนะครับใน Southeast Asia ที่จะทำให้ Bitcoin นั้นมีการปรับตัวขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือถ้าเราทำความเข้าใจ Bitcoin นะครับ Bitcoin คือยิ่งนานไป Bitcoin ยิ่งมีน้อยลงทุกทีทุกทีนะครับ และ Bitcoin เขาจะมีจำกัดอยู่ที่ 21 ล้าน Bitcoin เท่านั้นเอง ทำให้ Bitcoin ที่มันมีอยู่อย่างจำกัดเนี่ย มันเลยทำให้ตัวมูลค่าของมันเพิ่มมากยิ่งขึ้น คือคนต้องการ Bitcoin มากขึ้น แต่ Bitcoin ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามการอัดฉีดของเงินรัฐบาล อย่างเช่น เงินดอลลาร์สหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์ประกาศให้มีการอัดฉีดเงินผลิตเงินมากเท่านั้นเท่านี้ แต่ Bitcoin เขาทำแบบนั้นไม่ได้ คือถ้าจำกัดแค่นี้ก็คือมีแค่นี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวระบบออกแบบมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวก็คือคุณชาโตชินะครับเขาไม่มีตัวตน และไม่มีใครรู้ด้วยว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นคนญี่ปุ่นหรือไม่ก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับ เขาเป็นแบบเป็นคนที่อยู่ในมุมมืดนะครับที่ไม่เคยออกข่าวไม่มีเรื่องราว แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ไม่รู้ว่าเขาเป็นบุคคล หรือว่าเขาเป็นกลุ่มคน ไม่รู้ว่าเขาเป็นบุคคลที่เป็นโปรแกรมเมอร์หรือเขาเป็นกลุ่มนักโปรแกรมเมอร์ เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับทำให้มันจึงไม่มีการควบคุมทำให้มันไม่มีการปั่น ไม่เหมือนกับบริษัทต่างๆที่เป็นคริปโตที่มันมีผู้บริหารมีหน่วยงานต่างๆที่อาจจะมีการฉ้อโกงกันเกิดขึ้นก็ได้ ที่อาจจะ มีการปั่นเขาเรียกปั่นราคาก็ได้นะครับอย่างผู้บริหารของบริษัทคริปโตต่างๆออกมาพูดนั่นพูดนี่นะครับเพื่อที่จะให้ราคาคริปโตของตัวเองขึ้นก็ได้ มันเลยทำให้ Bitcoin นั้นรู้สึกว่าไร้การควบคุมคนก็เลยมีความเชื่อเกี่ยวกับ Bitcoin มากกว่าคริปโตตัวอื่นๆด้วยนะครับก็ยอมรับว่าเขาคิดมาอย่างดีเลยนะครับคุณชาโตชินะครับแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ Bitcoin นั้นนับวันยิ่งผลิตยากขึ้นทุกทีนะครับก็คือผมเองก็อยู่ในสายขุด Bitcoin ด้วย คือทุกๆ4ปีนะครับ Bitcoin ยิ่งจะให้ผลตอบแทนในการขุดที่น้อยลงครึ่งหนึ่งเช่นปีนี้นะครับ ปีนี้ปี 2021 นะครับ Bitcoin สมมุตินะครับอันนี้คือตัวอย่างสมมุติให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ Bitcoin นั้น ขุดได้บล็อกละ10 Bitcoin ต่อ1บล็อกนะครับอนาคตอีก4ปี Bitcoin ที่ผมเคยขุดได้10 Bitcoin ต่อ1บล็อกจะเหลือเพียงแค่5บล็อกเท่านั้นเองนะครับแต่ต้นทุนในการผลิต Bitcoin ผมยังเท่าเดิมนะครับถ้าเกิดว่าราคา Bitcoin มันไม่เพิ่มขึ้นเท่านึงเนี่ยมันก็หมายความว่า กำไรผมจะหายไปอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นไปในตามกลไกของมันนะครับ Bitcoin 4 ปีนั้นมันควรจะเพิ่มขึ้นเท่าหนึ่งเพื่อที่จะรักษาให้กำไรผมเท่าเดิมได้หรืออย่างน้อยๆที่สุดมันควรจะเท่าหนึ่งเพื่อที่จะรักษากำไรให้มันไม่ drop ไปกว่านี้ได้นะครับถ้าถามว่าเท่าหนึ่งเนี่ยมันยังได้กำไรอยู่ไหมผมก็คิดว่ากำไรมันจะลดลงอย่างแน่นอนไหนจากเงินเฟ้อภายใน4ปีนี้อีกนะครับ ถ้าเกิดว่า Bitcoin ยังไม่โตเท่าหนึ่งของ4ปีผมเชื่อว่ามันก็อาจจะส่งผลแย่กับ นักขุดด้วยนะครับอันนี้คือ4ปีต่อไปนะครับแต่ถามว่าอีก4ปีต่อไปล่ะจาก10เหลือ5แล้วจาก5เหลือ 2.5 เพียงแค่8ปีจาก10 Bitcoin ต่อ1บล็อกนะครับเหลือเพียงแค่ 2.5 ต่อ1บล็อกเห็นไหมครับว่าอันนี้คือระบบที่เขาออกแบบมาทำให้ ความต้องการมันมากยิ่งขึ้นนะครับความต้องการของมนุษย์มันก็จะมากกว่าปริมาณที่ Bitcoin ผลิตได้เช่น ตอนนี้นะครับเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซต่างๆถ้าเกิดว่าเปิดรับ Bitcoin เข้ามาให้ซื้อขาย รับชำระด้วย Bitcoin แต่ว่า Bitcoin นับวันยิ่งผลิตยากออกไปลองคิดดูนะครับว่ามีคนกลุ่มหนึ่งต้องการที่จะซื้อ Bitcoin มากๆเลยกับกลุ่มหนึ่งที่ผลิต Bitcoin แต่ผลิตแทบตายก็ได้แค่นี้นะครับ ทำให้มันมีการเขาเรียกว่าประมูลราคาที่สูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ได้ Bitcoin และมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ถือ Bitcoin แล้วก็ไม่อยากจะขายเพราะคิดว่า Bitcoin นั้นเป็นเหมือนทรัพย์สินก็เลยส่งผลให้ราคามันมีการปรับตัวสูงขึ้นและสาเหตุหลายๆอย่างนะครับที่ผมคิดว่า Bitcoin ขึ้นก็คงมาจากเรื่องของ การอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ด้วยนะครับที่ทำให้ Bitcoin ขึ้นและตามหลักเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับที่ส่งผลกับ Bitcoin แต่ที่แน่ๆนะครับที่ส่งผลให้ Bitcoin มีการปรับตัวขึ้นขนาดนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นการปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลแบบเต็มตัวนะครับของโลกยุคใหม่ที่มีการใช้ดิจิทัลมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้มีการ ถือครองสกุลเงินดิจิทัลมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะชำระเงินดิจิทัลมากยิ่งขึ้นหลักๆก็มาจากเรื่องของโควิดนะครับที่ ส่งผลให้สกุลเงินดิจิทัลนะครับได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเขา พยายามหาแหล่งเงินลงทุนนะครับว่าจะลงทุนจากแหล่งไหนดีนะครับก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนะครับที่ทำให้ Bitcoin ขึ้นนะครับลองจินตนาการถึงตัวหุ้นเทคต่างๆนะครับของตลาดหุ้นอเมริกานะครับที่มีการปรับตัวสูงขึ้นมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่ามีการโยกย้ายแหล่งเงินทุนผมคิดว่านี่ก็เช่นเดียวกันครับ Bitcoin ก็เช่นเดียวกัน Bitcoin ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากว่ามีการโยกย้ายเพื่อที่จะลงทุนในกลุ่มหุ้นเทคมากยิ่งขึ้นนะครับ Bitcoin ผมก็คิดว่าอารมณ์ก็คงจะเหมือนกับหุ้นเทคนะครับที่ได้รับความสนใจหุ้นไทยก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีก็ได้รับความสนใจมากกว่าหุ้นในรูปแบบอื่นๆนะครับผมก็เลยเชื่อว่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ Bitcoin มีการปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองนะครับถามว่าราคา1ล้านบาทนี้เป็นจุดจบหรือยังนะครับเป็นราคาที่แพงหรือยังถามว่าแพงไหมถ้าในวันนี้ผมเชื่อว่ามันก็เป็นราคาที่แพงแต่ถามว่ามันแพงที่สุดหรือยังผมก็คงตอบไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดวันนี้ราคา1ล้านใช่ไหมครับ แต่ว่าเว็บต่างๆที่ว่าเป็นเว็บที่คนทั่วโลกใช้นะครับยังไม่เปิดรับ Bitcoin นะครับตอนนี้เขายังไม่เปิดรับ Bitcoin กันเยอะนะครับเปิดเฉพาะบางเว็บเท่านั้นเองแต่ถ้าเว็บทั่วโลกเปิดใจกันยอมรับเหมือน Mastercard นะครับ Visa ผมเชื่อว่า Bitcoin นั้นน่าจะไปได้ไกลกว่านี้อีกอย่างน้อยเลยนะครับอย่างน้อยก็2เท่านะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่การ ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมีข้อโต้แย้งนะครับหรือว่ามีคำแนะนำต่างๆก็สามารถที่จะมาถกเถียงกันได้นะครับมาพูดกันอย่างสุภาพนะครับเราขอพูดคุยกัน ด้วยถ้อยคำสุภาพนะครับไม่หยาบคายนะครับพูดกันตามเหตุผลอันนี้เป็นเพียงแค่มุมมองของผมเองแต่ว่ามุมมองของ เทรดเดอร์ท่านอื่นก็สามารถที่จะแนะนำกันได้นะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังจนจบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Uhas Podcast เราคือเพื่อนแท้นักเทรด